จนเขียนกราฟของสมการที่กำหนดให้ในแต่ละข้อต่อไปนี้โดยใช้แกนคู่เดียวกัน ข้อ 1 นะคะ y เท่ากับ 4x ลบ3และ y เท่ากับ 4x บวก5ก็เขาบอกให้เราเขียนกราฟก่อนอื่นแล้วต้องสร้างตารางขึ้นมาก่อนว่า x เป็นเท่าไหร่ y เป็นเท่าไหร่ ก็ x y อันนี้เป็นของ 4x ลบ y เท่ากับ 4x ลบ3ก็ลองแทนดู ถ้าเกิดว่า x เป็นลบ1 y เป็นลบ7 x เป็น0 y เป็นลบ3 x เป็น1 y เป็น1ก็คือแทนค่า x อ่ะ ก็ลองแทนลบ1ลงไปใน x ดูอะแล้วก็ดูว่าค่า y ได้เท่าไหร่ แล้วก็มาดูอีกเส้นหนึ่ง x y y เท่ากับ 4x บวก5เริ่มที่ลบ1 0 1เหมือนเดิมนะ ตรงนี้คือเรากำหนดอะไรก็ได้ แต่ว่ากำหนดเลขใกล้ๆง่ายๆ มันก็จะง่ายเวลาวาดกราฟ x เป็นลบ1ก็แทนลบ1เข้าไปใน x ก็จะได้เป็น1 x เป็น0 y เป็น5 x เป็น1 y เป็น9แล้วก็เอามาวาดกราฟในแกนคู่เดียวกัน ค่า x ของเราก็คือตั้งแต่ลบ1ถึง1ส่วนค่า y เป็นลบ7ถึง9แกน x แกน y x เป็นลบ1 0 1 y ขึ้นมาข้างบนถึง9 1 2 3 4 5 6 7 8 9ข้างล่างลงมาถึงลบ7ลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5ลบ6ลบ7แล้วก็พอตกราฟ พี่ให้นี้เป็นสีเขียวแล้วกันนะ x เป็นลบ1 y เป็นลบ7 x ลบ1 y ลบ7 x เป็น0 y เป็นลบ3แล้วก็ x เป็น1 y เป็น1ก็เป็นกราฟเส้นตรง อันนี้เป็นของสมการ y เท่ากับ 4x ลบ3อีกเส้นหนึ่งพี่ให้เป็นสีชมพูนะ y เท่ากับ 4x บวก5 x เป็นลบ1 y เป็น1 x ลบ1 y 1 x 0 y 5 x 1 y 9 x 0 y 5 x 1 y 9ประมาณนี้ก็เป็นเส้นตรงนี่วาดกราฟแล้วนะ9นี่มันไม่ค่อยดีนะคือจริงๆมันจะต้องผ่าน9เนี่ยตรงนี้เนี่ย9คือตรงนี้ก็จะผ่านแต่ว่าตรงนี้มันเบี้ยวนิดนึงถ้ากะสเกลดีๆมันจะดีกว่านี้นะ y เท่ากับ 4x บวก5เขาก็แค่บอกว่าให้เขียนกราฟโดยให้อยู่ในแกนคู่เดียวกันก็อันนี้ข้อ1นะก็วาดกราฟโดยให้อยู่ในแกนคู่เดียวกันแล้วก็มาดูข้อต่อไปข้อ2 y เท่ากับ 2x บวก3และ y เท่ากับลบ x บวก3สร้างตารางเหมือนเดิมของสมการแรกก่อน y เท่ากับ 2x บวก3ให้ x เป็นลบ1 0 1เหมือนเดิมนะ x เป็นลบ1ฉะนั้นก็แทนลบ1ลงไปตรงนี้ฉะนั้นก็จะได้เป็น1 x เป็น0 y เป็น3 x เป็น1 y เป็น5 x y y เท่ากับลบ x บวก3 x เป็นลบ1ก็ลบลบเจอกันเป็นบวกใช่ปะก็เป็น1บวก3เป็น4 x เป็น0 y เป็น3 x เป็น1 y เป็น2แล้วก็มาวาดกราฟ แกน x แกน y x เป็นลบ1 0 1แล้วก็ y 1ถึง5 0 1 2 3 4 5เส้นแรกให้เป็นสีเขียว y เท่ากับ 2x บวก3 x เป็นลบ1 y เป็น1 x เป็น0 y เป็น3 x เป็น1 y เป็น5ก็ได้เป็นเส้นตรง y เท่ากับ 2x บวก3นี้ให้เป็นใช้สีชมพูนะ x เป็นลบ1 y เป็น4 x เป็น0 y เป็น3ก็ตัดกันตรงนี้ x เป็น1 y เป็น2เป็นของ y เท่ากับลบ x บวก3ต่อไปก็เป็นข้อ3ข้อ3 y เท่ากับลบ 3x บวก4และ y เท่ากับ 4x x y x ก็เป็นลบ1 0 1 x เป็นลบ1เป็น7 x เป็น0เป็น4 x เป็น1เป็น1ก็มาอันที่2ค่า x ค่า y y เท่ากับ 4x เนี่ยอย่างตรงเนี้ยที่พี่บอกไปถ้าเกิดว่ามันไม่มีตัวบวกอย่างเงี้ยคือตรงนี้เป็น0นะอย่างเงี้ยจะผ่านจุดกำเนิดเสมอไม่เชื่อเดี๋ยวลองหาค่าดูเพราะถ้าเกิดว่า x เป็น0 y ก็เป็น0ด้วยเลยมันไม่มีตัวบวกว่าแบบอีกตัวจะเป็นอะไรขึ้นมา ก็ถ้าเกิดว่า x เป็นลบ1 y เป็นลบ4 x เป็น0เห็นไหม y ก็จะเป็น0ก็ผ่านจุดกำเนิดตรงนี้คือผ่านจุดกำเนิด เนี่ย กราฟนี้ผ่านจุดกำเนิด x เป็น1 y เป็น4วาดกราฟ แกน x แกน y x ก็เป็นลบ1 0 1ส่วนค่า y ข้างบนขึ้นถึง7ข้างล่างลบ4นะลบ1ลบ2ลบ3ลบ4 0 1 2 3 4 5 6 7เส้นแรกสีเขียว x เป็นลบของสมการเส้นนี้นะ x เป็นลบ1 y เป็น7 x เป็น0 y เป็น4 x 1 y 1แล้วก็อันนี้ x เป็นลบ1 y ลบ4 x ลบ1 y ลบ4 x เป็น0 y เป็น0 x เป็น1 y เป็น4อย่าลืมลากเส้น เส้นนี้เป็นของ y เท่ากับ 4x ส่วนเส้นนี้ เป็นของ y เท่ากับลบ 3x บวก4เห็นไหมว่าอันเนี้ยผ่านจุดกำเนิดเพราะมันไม่มีตัวอีกตัวบวก ถ้า x เป็น0 y ก็จะเป็น0ตามเลย ข้อ4ลบ x บวก y ลบ5เท่ากับ0 2x บวก y บวก1เท่ากับ0ให้ x เป็นลบ1 0 1เหมือนเดิม แต่ว่าอันเนี้ยมันจะหาค่า y ยาก ฉะนั้นพี่ขอย้ายข้างเป็น y ย้าย x กับ5ลบ x ลบ5มาฝั่งนี้ ก็จะเป็น y เท่ากับ x บวก5จะได้คิดเลขง่ายๆ x เป็นลบ1 y เป็น4 x เป็น0 y เป็น5 x เป็น1 y เป็น6นี่เป็น 2x บวก y บวก1เท่ากับ0ขอย้ายข้างเหมือนเดิม y เท่ากับลบ2ลบ y เท่ากับลบ2 x ลบ1 x เป็นลบ1 0 1ข้างบนเรากำหนดค่าเองนะ พูดแล้ว แล้วก็ x เป็นแทนลบ1ลงมาในนี้ก็เป็น2ลบ1ใช่ไหมได้1 0 x เป็น0 y เป็นลบ1 x เป็น1 y เป็นลบ3ก็วาดกราฟ ค่า y ของเราเป็นลบ3ถึง6แกน x แกน y x เป็นลบ1 0 1ข้างล่างลงมาถึงลบ3ลบ1ลบ2คือจะเขียนลงมามากกว่าลบ3ก็ได้ แต่ว่า ประมาณนี้ก็ได้แบบสักลบ4ลบ5แต่แบบไม่ต้องเขียนเผื่อเยอะ ข้างบนขึ้นไปถึง6 0 1 2 3 4 5 6เส้นนี้สีเขียว x เป็นลบ1 y เป็น4 x ลบ1 y 4 x เป็น0 y เป็น5 x เป็น1 y เป็น6ของลบ x บวก y ลบ5เท่ากับ0ก็มาที่อันที่2 x เป็นลบ1 y เป็น1 x 0 y ลบ1 x 1 y ลบ3 x 0 y ลบ1 x 1 y ลบ3เป็นของสมการ 2x บวก y บวก1เท่ากับ0ก็4ข้อนะ ก็คืออันนี้ก็ไม่มีอะไรเพราะว่าโจทย์จงเขียนกราฟของสมการที่กำหนดให้โดยใช้แกน ก่อนอื่นก็คือยกตัวอย่างข้อนี้นะ ก็ ลองย้ายข้างให้แบบเขียนง่ายๆหาค่า y ง่ายๆก็ ค่า x ก็อยู่ประมาณนึงจะไม่เอาตัวเลขตรงนี้ก็ได้แต่ว่าอยากให้มีศูนย์เริ่มจากศูนย์แล้วก็จากเส้นจำนวนไปฝั่งซ้ายขวาอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ เวลาวาดออกมามันจะง่ายไงเพราะว่าจุดกำเนิดตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ไปซ้ายขวา ก็กำหนดตัวเลข x เราเท่าไหร่ก็ได้อยู่แล้วแล้วก็หาค่า y แล้วก็เอามาพอตกราฟแต่ละเส้น โอเคค่ะ